สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ซอยวิภาวดี ซอย 2 แยก 8 นะครับ ข้างหน้าก็เป็นทางเข้าออกมหาวิทยาลัยหอการค้านะครับ เที่ยงๆตรงนี้ก็จะมีของกินเยอะเลยนะฮะ มีไก่ทอดนะครับ ส้มตำนะครับ แล้วก็มีอาหารตามสั่งข้าวไข่เจียวนะฮะ ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่นะฮะ ไก่ทอดหาดใหญ่คนเข้าคิวเยอะแยะเลยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมากินอาหารญี่ปุ่นนะฮะ ที่ร้านชื่อว่าซูชิโมโจะนะครับ มีราเมงสไตล์ไทยๆด้วยนะครับ ต้มยำราเมงนะฮะ ซูชิข้าวหน้าต่างๆ ราเมงมีหมดนะครับ เดี๋ยวเข้าร้านกันเลยนะฮะ มีต้นไม้เปลี่ยนสีด้วยนะครับทุกคนบรรยากาศภายในร้านนะฮะ เวลาเที่ยงๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดราเมงนะฮะ เรามาดูเมนูหลักของเขากันเลยนะครับทุกคน แบบกับข้าวก็มีนะครับ ทาโกยากิเกี๊ยวซ่า ท้องปลาแซลมอนย่างเกลือนะครับ ก็ร้านนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ถ้าเทียบกับร้านอื่นๆนะฮะ เพราะว่าอยู่ใกล้สถานศึกษานะฮะ สลัดสไตล์ญี่ปุ่นก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นซูชิโรลนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวหน้าซาซิมิต่างๆนะครับ ราเมงอุด้งก็มีนะครับทุกคน แกงกะหรี่ก็มีทั้งหมูทั้งไก่นะครับ เซตต่างๆก็มีนะครับ เสิร์ฟพร้อมข้าวแล้วก็ซุปมิโซะนะฮะ อันนี้ก็เป็นซูชิคำต่างๆนะครับทุกคน ร้านนี้ก็มีปุ่มเรียกต่างๆนะฮะในการขอความช่วยเหลือนะครับ ปุ่มที่เป็นรูปกระดิ่งนะฮะก็เป็นปุ่มเรียกพนักงานนะฮะ อันนี้ก็เป็นปุ่มที่เรียกเก็บตังค์นะครับ แล้วก็มีปุ่มที่กด cancel นะฮะหรือว่ายกเลิกนั่นเองนะครับ เวลาที่เราสั่งอาหารไปแล้วเราไม่เอานะครับ ครับผมก็สั่งท้องปลาแซลมอนย่างเกลือนะครับ ราคา 99 บาทดูน่ากินมากเลยนะฮะ ให้ชิ้นใหญ่ๆมาทั้งหมด 4 ชิ้นเลยนะครับทุกคน นี่นะครับเพื่อนๆชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะทุกคน อร่อยมากๆทุกคน อร่อยจริงๆ ตอนนี้ก็ทานหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเรียกพนักงานมาเก็บเงินเลยนะฮะ กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเลยนะครับทุกคน ครับก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ ก็มีที่นั่งด้วยนะฮะ เหมือนนั่งรอรถไฟที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ มีป้ายบอกด้วยนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ